สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ หลังจากที่ได้เกิดเหตุการณ์ ลุงพล และปู่มหามุนี ได้มีการเข้าไปร้องเรียน เรื่องถูกสื่อคุกคาม สิทธิมนุษยชน ขอความเป็นธรรมจากท่าน ศิระเจนจาคะ ในเหตุการณ์วันนั้น ก็มีปู่มหามุนี ที่ได้มีการเข้าไปร้องเรียนด้วย โดยสื่อที่ได้มีการร้องเรียนก็มีอยู่สามช่อง คือช่องไทยรัฐ ช่องแปด และช่องอมรินทร์ และหลังจากที่มีการร้องเรียนเสร็จ ทางด้านของปู่มหามุนี ก็ได้ออกมาทำคลิปวิดีโอ โพสต์ลงในช่อง โดยได้มีการวิพากษ์วิจารณ์ ถึงการทำหน้าที่ของสื่อ โดยท้วงติงการทำหน้าที่ของสื่อ บอกว่าไร้จรรยาบรรณ
นะครับเออคุณลองกลับไปนั่งคิดและกลับไปนั่งไตร่ตรองว่าการกระทำของคุณในการนำเสนอสื่อทุกวันนี้ มันเป็นอย่างไร นะไตร่ตรองกันให้ดีพวกคุณจบระดับปริญญานะครับพวกผมแค่ป สี่พวกผมยังคิดกันได้เลย นะครับพวกผมคนตลาดล่างผมยังคิดกันได้เลยแล้วความคิดของพวกคุณนะนะบอกตรงๆเลยนะครับสถุนทุยนะครับสถุนทุยสถุนทุยนะครับเอาไปสามถุยนะครับเออนี่คือเรื่องจริง นะครับพวกคุณเห็นแก่ได้ นะครับและพยายามที่จะนะครับออกมาดิ้นออกมาแถนะครับสารพัด ทำไมเหรอครับ ถ้าไม่ไม่ติดตามชีวิตลุงพลนี่นะครับสื่อมวลชนไม่มีปัญญาหาแดกแล้วว่างั้นถูกไหมฮะหรือว่ายังไงหรือว่าตาใบ ว่ายังไงนายชายอธิบายหน่อยดิ เออ ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ ทำไมกับผมเอากับคุณคุณไม่กล้าสื่อมวลชนคุณไม่กล้าเหรอ นะครับอย่ามาบอกนะว่าไม่ให้ราคาใช่ผมไม่มีราคาแต่ผมมีคุณค่ากับพี่น้องประชาชน นะเออนี่เอากับคนที่เอาคุณกล้าเอาขึ้นช่องไหมเดี๋ยวผมจะอธิบายแบบ เอาแบบชัดๆเนี่ยคือถามก็ตรงนั้นเลยอะนะครับว่าทุกวันนี้คุณตามประเด็นน้องชมพู่จริงหรือเปล่า หรือว่ามีอะไรแอบแฝงหรือว่าเก็บกดหรือว่ากดดันหรือว่าอะไรหรือว่าตะไบหรือยังไง อธิบายได้ไหมครับ เออผมนี่คนตรงๆนะนะครับกลัวผมกันจนขนตูดหดกันเลยเหรอไม่ต้อง กลัว ผมก็บอกแล้วไงความจริงคุณบอกว่าคุณเป็นสื่อคุณสามารถพูดในความจริงผมก็คนตรงเหมือนกันประชาชน
จากประเด็นนี้นะคะผู้สื่อข่าวช่องแปด ได้มีการพูดถึงประเด็นของปู่มหามุนี ในเรื่องของการที่มีการ วิพากษ์วิจารณ์สื่อ โดยในช่วงที่มีการนำเสนอข่าวกกอกการละคร ตอนใครเป็นคนทำ ในช่วงท้ายคลิป ผู้สื่อข่าวได้มีการพูดถึงปู่มหามุนีว่า มีประเด็นประเด็นหนึ่ง ในช่วงที่ปู่มหามุนีมีการไลฟ์สด มีการพูดถึงสื่อมวลชน มีการพูดถึงในทิศทางที่ไม่ดี วิจารณ์ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ซึ่งในอันนี้เป็นมุมที่ไม่ค่อยชอบใจ และก็เชื่อว่าสื่อมวลชนหลายๆคน ก็ไม่ชอบใจ คือสื่อมันมีทั้งดีและไม่ดี ปู่เดี๋ยวเจอกันแน่ เพราะได้มีการพูดคุย ในเรื่องของเรื่องนี้กัน ถ้าหากปล่อยให้มีการไร้สด พูดแบบนี้อยู่ฝ่ายเดียว มันก็ไม่ใช่เรื่องดี เดี๋ยวคนเข้าใจสื่อมวลชนไปหมด
แต่มันมีประเด็น
ตกตกใจฮะ
ประเด็นหนึ่งที่ปู่มหามุนีเขาไลฟ์สด
ทำไมฮะ
พูดถึงสื่อมวลชนเขาพูดในทิศทางที่ไม่ค่อยจะดีมาเท่าไหร่อันเนี้ยเป็นมุมที่ผมไม่ค่อยชอบใจและเชื่อว่าสื่อมวลชนหลายๆคนก็ไม่ชอบใจคือสื่อมันมีทั้งดีและไม่ดีแหละปู่เดี๋ยวเจอกันแน่คือต้องพูดคุยเรื่องนี้กันเพราะว่าปล่อยให้ไลฟ์สดพูดอย่างเงี้ยไปฝ่ายเดียวมันไม่ใช่เรื่องดีเดี๋ยวคนเข้าใจผิดสื่อมวลชนไปหมดนะ
เรามาต่อกันที่ทางเพจกูอีแฉเด็กกูจัดให้ ถึงสุดขีดกันนะคะ ได้มีการโพสต์ข้อความว่า กูได้ยินแว่วๆมาว่าทางช่องใหญ่จะฟ้องกลับไอ้พล ข้อหาหมิ่นประมาทสื่อ และพาดพิง ทำให้ได้รับความเสื่อมเสีย หากเป็นจริงนั้น อีแฉขอสนับสนุน ขอให้ช่องใหญ่ เอาให้จมธรณีไปเลย กลางดีนัก ไออีหาราก ถึงว่ากูเห็นไอ้ทนายผมดกปกถึงไหล่ ออกมาไร้สดบอกว่า หากสื่อจะมาทำข่าวหรือมาสัมภาษณ์ก็มาได้พะนะ ไว้ไว้ ตบหัวแล้วลูบหลังไอ้เวนฮ่าฮ่าฮ่า พวกมึงส่อหาเรื่องเองกูอยากให้สำนักข่าวจัดให้แม่งหนักๆไปสุดๆเลย กูอีแฉจะนั่งอ้าขาเป่าพัดลมและจิบน้ำชาเย็นๆรอดูและฟังข่าวพวกมึง เฮ้อ ตากแดดแพรบ ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ในโลกออนไลน์ ชาวโซเชียลได้มาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า โดดเข้ากองไฟกันเองดังนั้นเมื่อโดนเผามึงอย่าร้อนนะไอ้เน หลักฐานสื่อคุกคาม มึงก็ไม่มี เขาถามว่าสื่อคุกคามมึงยังไง อึกอักตอบไม่ได้ แต่หลักฐานที่มึงคุกคามสื่อทำร้ายร่างกายสื่อ ชิงทรัพย์สื่อเพียบเลยนะ เครียดเลยมึง น่ากลัวฮ่าฮ่าฮ่า มันแหกปากบอกชาวโลกว่าสื่อคุกคามแต่ไม่มีหลักฐานมายืนยันประกอบสักอย่าง แต่แต่ที่มันทำให้สื่อเสื่อมเสีย หลักฐานมันมัดตัวชัดเจน กระดูกมันคนละเบอร์กันเห็นเห็น ใช่ละเพื่อนทีนี้มีหนาวแน่ หลักฐานมันก็คือภาพกับน้องฟ้า นักข่าวอมรินทร์จ้ามันบอกว่าสนิทกันล้อเล่นกับน้องฟ้า มึงไม่ต้องนั่งอ้าขา เดี๋ยวเขาก็เห็นหมด นั่งหนีบจิบชาไป เอาท่านั่งสวยๆนั่งอ้ามาก ไอ้เนจะหลงมึงเอา รอดูนะครับโอ้ยให้เป็นจริงเหอะกลางดีนักเอาให้หนักไปเลยอย่าเล่นก็สื่อหลักยักษ์ใหญ่คุณก็แค่มดตัวเล็กช่องใหญ่ๆถ้านายเข้าระดับหิวกะทิ ไม่ใช่หางกะทินะจ๊ะ กูอยากให้สามช่องใหญ่ ร่วมกันฟ้องมันไวๆโอ้ยแค่คิดก็บันเทิงแล้ว สนับสนุนช่องใหญ่ทุกช่องฟ้องกลับให้มันไม่มีฝาบ้านเหมือนเดิมเถอะ เห็นว่าเช่นนั้นล่ะเพื่อน คิด ทั้งไทยรัฐและช่องแปดด้วยนะ จะฟ้อง มุดหีด้วยนะ จัดไปเลยค่ะเป็นภัยสังคม ไอ้ข่างคกขึ้นวอ มันไม่คิดตอนมันไม่มีฝาบ้าน สื่อทุกช่องเขาช่วยดึงมันขึ้นมาจากนรก มันยังแทงข้างหลัง ทุกคนที่ช่วยมัน จัดสักหน่อยเชียร์สุดใจเลยจ้า ขอให้ฟ้องจริงๆเถอะ สาธุสาธุ